อ่าถ่ายวิดีโอแล้ว
โอเคนะพี่เริ่มไหม
เออเริ่มเลย ตอนนี้ถ่ายวิดีโออยู่
ฉุกเฉิน ฉุกเฉิน แท็ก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 ทีมแท็กทีมหยุด นี่เจ้าหน้าที่ตำรวจ เจ้าหน้าที่ตำรวจ เจ้าหน้าที่ตำรวจนะ
ลงมา ลงมาระวังระวังเผื่อมีปืน
อำเภอเองก็จะมีของสปปสอำเภอกำลังของเราเองเนี่ยก็ตามนโยบาย Seal Stop Safe หลักๆแล้วเนี่ยเราจะเรื่องของเรื่องของซีลเรื่องของการสกัดกั้นและปราบปรามที่แนวชายแดนโดยใช้กำลังของเราเองนะครับทั้งตชดนขทหารพรานเนี่ยและร่วมกับภาคพลเรือนนะครับแล้วก็ของตำรวจภูธรในพื้นที่นั่นหมายว่าเราบูรณา
ดำ สองล็อตที่ได้มาเนี่ย ล็อตครึ่งตัน น่าจะส่งไป ประเทศเพื่อนบ้านตอนล่างนี้
เพราะว่าไม่ได้ ต้องต้องทุกบ่อต้องต้องชั่งน้ำหนักแล้วก็อย่างที่ ทาง